เวลาอยู่นี่ เจ้าเคยมานะเว้ย
รู้จักรู้จักไหมรู้จักไหม รู้จักไหมรู้จักไหม ขอถามหน่อยรู้จักหรือเปล่า รู้จักหรือเปล่า
รู้จัก
เอคนไหนเอ ต้องให้กำลังใจด้วย
อย่าอย่าอย่าสับกันนะมีทั้งเอทั้งเอ
อ๋อ
เอ๊ะนะ
อันนั้นต้องมีบวกด้วยฮะ
อะ
ต้องมีบวกด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
ขอโทษขอโทษ
นี่เจ้าเป็นใครกันเนี่ย
ข้าพเจ้าเป็นเด็กวัด
เป็นเด็กวัด
ใช่แล้วครับ
แล้วแล้วเขามามายุ่งทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวก็อันตราย
ถ้าคุณท่านมีเรื่องร้อนมีเรื่องร้อนบอกเขาที
อย่าไปยุ่งกับเขาเลย
ทำไม
ลักษณะไอ้พวกนี้ต้องใส่กู้หมวกกันน็อกมาเขาตามฆ่าเลยเนี่ย ฮะ
ข้าไม่ได้ไม่เคยกู้เงิน
เออเออเออผม
นี่รู้จักไหมรู้จักไหม
คนในเมืองใช่ไหมเนี่ย
ข้าเป็นคนในเมือง
ผมต้องการคนในเมืองคนสำคัญเลย เอ่อที่ชื่อเอ่อมังมหาโอติง
เอ
อะไรชื่ออะไรนะ
อมีที่ไหนเรามังรามิน
มังลามินมังลามินรู้จักไหม
นี่เองมาจากวัด
ถูกต้องครับ
มาตามหาคนชื่อมังรามิน
มังลามินเนี่ย
ขอรับ
ถูกแล้วเองไม่ต้องไปตามไกล
ไปอ่ะ
ข้าเนี่ยมังรามิน
อ้าว
ฮะ
ตั้งแต่ตอนนี้เหรอ
จริงเหรอฝากเนื้อฝากตัวด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชื่ออะไร
ครับคุณท่าน
สวัสดีครับ
ขอรับ
มามาจากวัด
มาจากวัดขอรับ
เดี๋ยวค่อยคุยกันก่อนอื่นเจ้าช่วยจัดการจับตัวกบฏ ฝ่ายซ้ายหน่อย
รับเกียรตินี้เจ้าค่ะ ไอ้โดด ไอเด็กวัด
หากมึงไม่อยากตายมึงถอยหลีกทางไปซะ
เห็นจะถอยไม่ได้ เพราะตัวเราใหญ่ถอยยาก
หากมึงไม่ถอยแล้วก็นี่จะฆ่าให้ตายสิ
งั้นก็ลองดู
จะไหวไหมเนี่ยท่านน้ายังไม่ไหวเลย เดี๋ยวต้องลองดูก่อน จับตัว ช้าช้าช้าก่อนเดี๋ยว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  ช้าก่อนช้าก่อน เพราะมันเก่งเอาอย่างนี้
ขอรับท่านคุณท่าน
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันที่หลัง ตอนนี้เจ้ามีความดีจับกบฏได้เพราะฉะนั้น ไปเย่ รามินเดินเข้าเมืองทูลต่อเอเดบังงี
ไปแล้ว
ไปกับข้ามังรามินเดี๋ยวไปคุยกันเดี๋ยวไปคุยกัน
ครับผมแหมไอ้นั่นยังไม่ได้จับเลยนะพอก็ลบมาจี้เลยเชียว ชุดมือเปิด
ตามข้าไป
ย้อนกล่าวก็เถิดความสงบ